นางเอกของเรานั้น เธอเป็นนักศึกษาสาวของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง วันนี้นางเอกมาตรวจที่โรงพยาบาล หมอกลับบอกว่า เธอตั้งครรภ์แฝดสาม นางเอกตกใจมาก หมอถามหาสามีของนางเอก นางเอกพูดไม่ออก เธอนึกย้อนถึงอดีตเมื่อเดือนที่แล้ว เธอรู้จักกับคุณย่าโม่ คุณย่าโม่ให้นางเอกแต่งงานกับหลานชายติดเตียงของเธอ ซึ่งก็คือพระเอก ในคืนเข้าหอ คุณย่าโม่บอกว่า ปรึกษาหมอมาแล้ว ขอเพียงพระเอกยังตอบสนองเรื่องอย่างว่า ไม่ช้าจะต้องฟื้นแน่นอน นางเอกแย้ง แต่เธอยังเป็นนักศึกษาอยู่เลยนะ คุณย่าโม่บอกว่าไม่ต้องกังวล จะจ่ายค่าตอบแทนให้นางเอกอย่างงาม ย่าโม่เอาเทียนมาให้นางเอก บอกว่ามันสามารถปลุกอารมณ์ได้ หลังคุณย่าเดินจากไป นางเอกก็จุดเทียน เธอกับพระเอกมีความสัมพันธ์กัน เช้าวันต่อมานางเอกหวังว่าพระเอกจะฟื้น เพราะเมื่อคืนเธอทำไปถึง7รอบ และมันก็เป็นตามคิด จู่ๆพระเอกก็ลุกขึ้นมา ถามว่านางเอกเป็นใคร เธอตอบว่าเป็นเจ้าสาวของเขา พระเอกกลับไล่นางเอกออกไป ทั้งที่เขาสวมผ้าปิดตา ยังไม่ได้เห็นหน้าของเธอด้วยซ้ำ นางเอกอายมาก เธอวิ่งมาหาคุณย่า บอกอีกฝ่ายว่าหลานชายคุณย่าฟื้นแล้ว คุณย่าดีใจมาก วิ่งไปดูพระเอก ขณะที่แม่บ้านเอาบัตรกดเงินมาให้นางเอกเป็นการตอบแทน เหตุผลที่นางเอกรับงานคุณย่าโม่ เป็นเพราะเธอต้องหาเงินมาจ่ายค่าผ่าตัดคุณย่าของเธอ1 เดือนต่อมานางเอกถึงได้รู้ว่าตัวเองตั้งท้อง และเธอตั้งใจจะเก็บลูกทั้ง3ไว้ หลังตรวจครรภ์เสร็จ นางเอกไปจ่ายค่ารักษาพยาบาล หมอกลับบอกว่าบัตรไม่ผ่าน นางเอกโทรหาพ่อถึงได้รู้ว่าพ่อเอาเงินของเธอไป ซึ่งมันคือทุนมหาลัยของเธอ พ่อบอกนางเอก ถ้าอยากคุยก็ให้มาอย่างที่นัดหมาย นางเอกเรียกรถคันหนึ่งให้ไปส่งเธอที่โรงแรม กลับกลายเป็นว่ารถคันนั้นคือรถของพระเอก พระเอกมีท่าทีสนใจในตัวนางเอกมาก กระทั่งไปถึงจุดหมาย เธอเดินลงจากรถ เขาก็ยังไม่หยุดมอง พ่อเรียกนางเอกมา เพราะต้องการขายเธอให้กับพวกเศรษฐี แต่โชคดี พระเอกมาช่วยนางเอกซะก่อน พระเอกได้รับความเคารพจากคนพวกนั้น นายเจ้าคนที่ต้องการซื้อตัวนางเอก พอเห็นพระเอกก็บอกว่า หากพระเอกสนใจนางเอก เขายกให้ก็ได้ พระเอกไม่ชอบพวกผู้ชายที่รังแกผู้หญิง เขาจึงสั่งให้คนจัดการนายเจ้ารวมถึงลากตัวพ่อของนางเอกออกจากงานไปพร้อมกัน มีผู้หญิงมากมายมาตีสนิทพระเอก แต่พระเอกกลับไล่พวกเธอออกไปจนหมด ไม่นานเขาถึงค่อยรู้ตัวว่าตัวเองถูกวางยา พระเอกบอกลูกน้อง เขาจะกลับห้องพัก ห้ามให้ใครตามเข้ามาทั้งนั้น ลูกน้องเป็นห่วงพระเอก สาวๆในงานก็ออกไปจนหมดแล้ว เหลือเพียงนางเอก ลูกน้องพระเอก จึงลากตัวนางเอกไปทิ้งไว้ในห้องพระเอก พระเอกที่หมดความอดทน เขาเข้าจู่โจมนางเอกโดยไม่ทันตั้งตัว นางเอกพยายามขอร้องให้เขาปล่อยเธอไป เธอบอกว่าเธอตั้งครรภ์ เขาก็ไม่ฟัง ในที่สุด นางเอกก็ตกเป็นของพระเอกอีกครั้ง เมื่อทุกอย่างผ่านพ้นไป พระเอกคิดว่านางเอกเป็นผู้หญิงหิวเงิน เขาโทรหาลูกน้องให้เอาเงินมาให้นางเอก แต่นางเอกขอยืมเพียง 30,000 เท่านั้น เพราะเธอต้องใช้เงินจ่ายค่าฉีดยากันแท้ง ระหว่างกลับ นางเอกบังเอิญเจอคุณย่าพระเอก คุณย่าดีใจมากที่เจอนางเอก เธอยังอยากได้นางเอกเป็นหลานสะใภ้ แต่นางเอกบอกว่าเธอเป็นให้ไม่ได้แล้ว เพราะเธอไม่สะอาด พูดจบนางเอกก็วิ่งหนีไป คุณย่ายังได้เจอพระเอก และบอกพระเอกว่า นางเอกคือผู้หญิงที่ย่าจะให้แต่งกับพระเอก รวมถึงนางเอกคือคนที่ปลุกพระเอกในคืนนั้น พระเอกตกใจมาก เพราะนางเอกบอกเขาว่าเธอตั้งครรภ์ คุณย่าบอกพระเอกเป็นไปได้ว่าเด็กในท้องของนางเอกคือลูกพระเอก เดือนต่อมานางเอกหลบซ่อนตัวจากพ่อ พ่อจึงบุกมาหาเธอถึงมหาลัย พวกเขารู้เรื่องที่นางเอกท้องแล้ว จึงบังคับเอาตัวนางเอกไปทำแท้ง ด้านพระเอกนั้น เขาไม่มั่นใจว่านั่นคือลูกของเขา แต่ลูกน้องมารายงานพระเอกว่า นางเอกกำลังจะทำแท้ง คุณย่าด่าทอพระเอกที่ไม่ยอมไปช่วยนางเอก พระเอกบอกว่าเขาเกลียดผู้หญิงหิวเงิน ลูกน้องบอกพระเอกว่าพระเอกเข้าใจผิดแล้ว วันนั้นนางเอกรับเงินไปเพียง 30,000 หยวนเท่านั้น จาก 10 ล้านที่พระเอกให้ พระเอกได้ยินก็ช็อก รีบไปโรงพยาบาลทันที เมื่อเขาไปถึง เห็นนางเอกกำลังทะเลาะกับพ่อแม่ ที่บังคับให้เธอกินยาทำแท้ง พระเอกรีบเข้าไปช่วยนางเอก พยุงเธอขึ้นมา จึงถูกพ่อแม่นางเอกต่อว่าว่ามายุ่งอะไรด้วย พระเอกให้ลูกน้องของเขาคุมตัวพ่อแม่นางเอกไว้ พระเอกบอกทั้งสองว่า เขาคือพ่อของเด็กในท้องนางเอก ผู้เป็นแม่จึงบอกว่า งั้นพระเอกจ่ายมา5 ล้าน แลกกับตัวนางเอก นางเอกบอกพระเอก ห้ามให้พวกเขานะ พ่อแม่เอาเธอไปทิ้งให้ย่าเลี้ยงตั้งแต่เด็ก พวกเขาไม่ควรได้รับเงิน เธอตัดสัมพันธ์กับพวกเขานานแล้ว พูดจบนางเอกก็เป็นลม พอฟื้นขึ้นมา นางเอกถามหาลูก พระเอกบอกว่าลูกไม่เป็นไร หมอบอกว่าร่างกายนางเอกขาดสารอาหารและอ่อนแอมาก พระเอกก็ยอมจ่ายเงินซื้อยาแพงๆมารักษาเธอ ทำให้นางเอกเห็นความแตกต่างระหว่างเธอกับเขา คุณย่าเอาของขวัญมารับหลานสะใภ้ถึงโรงพยาบาล และสั่งให้พระเอกพานางเอกกลับบ้าน ที่บ้านได้เตรียมทีมแพทย์ไว้ดูแลนางเอกแล้ว เมื่อไปถึงเครื่องประดับเสื้อผ้าราคาแพงมากมาย ถูกนำมาวางตรงหน้านางเอกให้เธอเลือก จากนั้นทีมแพทย์บอกนางเอกว่าให้เธอขึ้นห้องไปพักผ่อนก่อน พวกเขาจะฉีดยากันแท้งให้ พระเอกจึงอุ้มนางเอกขึ้นห้อง กลางดึกของคืนนี้นางเอกฝันร้าย ฝันว่าแม่ทำร้ายเธอ นางเอกสะดุ้งตื่น พระเอกรีบเข้ามาดูและปลอบเธอว่าไม่เป็นไร เขาอ่านหนังสือให้นางเอกฟังจนเธอหลับไปอีกรอบ ลูกน้องเข้ามาเรียกพระเอกบอกว่า มีคนแอบเข้ามาในบ้าน คาดว่าเป็นคนร้ายคนเดียวกับที่วางยาพระเอก พระเอกตามลูกน้องไปดูคนร้าย ขณะที่นางเอกตื่น เธอได้ยินคำพูดที่พระเอกคุยกับลูกน้อง นางเอกแอบตามไป แต่ถูกพระเอกจับได้ เธอบอกเขาว่าเธอเป็นห่วงเขาก็เลยตามมา พระเอกปลอบนางเอกไม่เป็นไรเขาสบายดี จับตัวคนร้ายได้แล้ว ไม่มีอันตรายแล้วล่ะ พระเอกพานางเอกกลับไปพักผ่อน นางเอกนึกกับตัวเอง พรุ่งนี้เธอจะไปขอพรที่วัดให้เขา วันต่อมาพระเอกมอบสร้อยคอให้นางเอกเส้นหนึ่ง จากนั้นนางเอกขอเขาออกไปข้างนอก พระเอกติดธุระ เขาบอกเธอให้ไปกับคนขับรถก็แล้วกัน เมื่อไปถึงนางเอกเจอเข้ากับกลุ่มเพื่อนมหาวิทยาลัยที่ไม่ชอบหน้าเธอ เพราะนางเอกสวยกว่า กลุ่มคนพวกนั้นพูดจาดูถูกนางเอก เรื่องที่นางเอกท้อง และยังผลักนางเอกล้ม พอพระเอกมาถึง เห็นว่านางเอกถูกคนรังแก เขาไม่พอใจมาก สั่งให้ลูกน้องไล่คนพวกนั้นไป พระเอกเห็นว่านางเอกอยากขึ้นไปไหว้พระบนเขา แต่ต้องเดินขึ้นบันไดค่อนข้างสูงและชัน เขาห่วงว่าเธอจะแท้ง จึงอาสาอุ้มนางเอกขึ้นไปเอง ขึ้นไปได้ครึ่งทาง พระเอกถามนางเอกว่าเชื่อเรื่องศาสนาเหรอ นางเอกตอบว่าเธอแค่อยากขอพรให้เขา พระเอกบอกว่าความจริงไม่ต้องก็ได้ เขาไม่เชื่อเท่าไหร่ นางเอกแปลกใจ แต่เธอเคยเห็นเขาถือลูกปัดนะ พระเอกบอกว่าคนสำคัญของพระเอกให้มา นางเอกดันคิดว่าคงเป็นคนรักของเขาสินะ นางเอกน้อยใจพระเอกจึงไม่ขึ้นไปขอพรแล้ว พระเอกให้ลูกน้องตามหาหยกหายากมาทำเครื่องประดับให้นางเอก นางเอกเห็นแบบร่างแหวน เธอคิดว่าพระเอกกำลังออกแบบแหวนแต่งงานเพื่อขอสาวบ้านรวยสักคนแต่ง นางเอกเสียใจมาก เธอยังได้ยินสาวใช้เมาส์กันว่าแหวนที่พระเอกนำมาสวยมาก ลูกน้องพระเอกกลับบอกให้สาวใช้หุบปากเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนางเอกจะได้ยินเข้า นางเอกคิดว่าพระเอกต้องการปิดบังเรื่องผู้หญิงของเขาจากเธอ เธอจึงแอบกลับมาร้องไห้ในห้อง และตัดสินใจว่าจะจากไปในวันพรุ่งนี้ ตอนที่นางเอกออกจากบ้าน เธอลืมคืนสร้อยคอให้พระเอก นางเอกจะกลับเข้าบ้าน แต่ถูกพนักงานรักษาความปลอดภัยห้ามไว้ พวกเขาไม่เคยเห็นหน้านางเอกมาก่อน และยังพูดจาดูถูกนางเอก ยังคิดลวนลามเธออีกด้วย โชคดี ลูกน้องของพระเอกมาเห็นซะก่อน พนักงานพวกนั้นจึงถูกไล่ออก ลูกน้องพระเอกบอกนางเอกว่า จะพานางเอกไปเตรียมตัวเข้าร่วมงานเลี้ยง นางเอกเดินเข้างานด้วยชุดไม่เป็นทางการ เธอยังได้เจอกับเพื่อนที่ไม่ชอบเธอด้วย ผู้หญิงคนนั้นมากับคนรักของเธอ ที่บอกว่าสนิทสนมกับพระเอก เมื่อเพื่อนคนนั้นเห็นหน้านางเอก เธอบอกแฟนหนุ่มของเธอ นางเอกนี่แหละ ที่ทำให้เธอขายหน้าเมื่อหลายวันก่อน ทั้งสองจึงช่วยกันรังแกนางเอก บอกให้นางเอกคุกเข่าขอโทษ และยังขัดขาจนนางเอกล้ม เธอคนนั้นเหยียบท้องนางเอก เรียกทุกคนมาดูหน้านางเอก กล่าวหาว่านางเอกเป็นเมียน้อย ทุกคนจึงด่าทอสาปแช่งนางเอก พระเอกมาทันเห็นพอดี เขารีบเข้าไปประคองนางเอก เธอคนนั้นฟ้องแฟนว่า ผู้ชายคนนี้ซึ่งก็คือพระเอก รังแกเธอเหมือนกัน แฟนหนุ่มของเธอคนนั้นมองหน้าพระเอกแล้วก็ต้องสะดุ้ง คุกเข่าลงทันที รวมถึงดึงเธอให้คุกเข่าด้วยพร้อมกัน และขอโทษขอโพยพระเอก จนเธอคนนั้นเข้าใจว่า พระเอกคือเจ้าของงานเลี้ยงในคืนนี้ แต่มันไม่ทันแล้ว ทั้งสองถูกไล่ออกจากงาน พระเอกพานางเอกไปแต่งตัว ระหว่างนั้นเขาหยอกล้อนางเอกไปด้วย แต่นางเอกไม่ได้มีความสุขกับเขา เธอคิดว่าเขากำลังล้อเล่นกับเธอ ทั้งที่เจ้าสาวตัวจริงของเขากำลังจะปรากฏตัวในคืนนี้ พระเอกเห็นนางเอกไม่มีความสุข เขาถามเธอว่าเป็นอะไร ทำไมช่วงนี้ดูเศร้าจัง นางเอกปฏิเสธว่าไม่เป็นไร หลังแต่งตัวเสร็จนางเอกก็มาร่วมงาน เธอเห็นพระเอกยืนอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง จึงเข้าใจว่าเธอคนนี้แหละคือเจ้าสาวของพระเอก ผู้หญิงคนนั้นคือคุณจาง คุณจางสวมสร้อยคอแบบเดียวกันกับนางเอก โต๊ะข้างๆนินทาว่าคุณจางสำคัญกับพระเอกมาก นางเอกกล้ามาเทียบเคียงได้ยังไง สร้อยที่นางเอกสวมต้องเป็นของปลอมแน่ พระเอกขอตัวไปธุระ เขาให้นางเอกคุยกับคุณจางไปก่อน นางเอกรีบขอโทษอีกฝ่ายที่สวมสร้อยแบบเดียวกันมา ในระหว่างนั้นเสียงพลุดังขึ้น คุณจางตกใจตกสระว่ายน้ำ นางเอกจะเข้าไปช่วยจึงตกไปด้วย พระเอกรีบกลับมาช่วยนางเอก ส่วนคุณจางนั้นเธอว่ายน้ำเป็น หลังขึ้นมาได้ เธอหันไปด่าทอพวกที่ชอบนินทา คนพวกนั้นจึงรีบเผ่นหนี คำพูดคำจาระหว่างพระเอกกับคุณจางเป็นกันเองมาก นางเอกก็ยิ่งมั่นใจว่าอีกฝ่ายต้องใช่แน่ๆ คุณจางเสนอพานางเอกไปเปลี่ยนชุด ซึ่งเป็นชุดที่โดดเด่นที่สุดในงาน นางเอกกลับบอกว่ามันไม่ใช่ของเธอ แต่เป็นของคุณจางต่างหาก นางเอกบอกว่าเธอก็แค่มีลูกให้พระเอกเท่านั้น คลอดเมื่อไหร่เธอจะจากไป คุณจางต่างหากที่เหมาะสมกับพระเอก คุณจางหัวเราะออกมา เธอกับพระเอกเนี่ยนะ คุณจางบอกให้นางเอกไปเปลี่ยนชุดเถอะ แล้วพานางเอกเข้างาน ทั้งสองเดินไปหาพระเอก คุณจางให้พระเอกอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเขา นางเอกถึงได้รู้ คุณจางคือแม่ของพระเอก พระเอกบอกนางเอกว่า งานคืนนี้เขาจัดให้เธอ พระเอกหยิบแหวนออกมาแล้วคุกเข่าขอนางเอกแต่งงานทันที ทุกคนตบมือแสดงความยินดีกับทั้งคู่ คุณย่าเดินมาบอกนางเอกว่า นางเอกคือคนที่เหมาะสมที่สุดกับตำแหน่งหลานสะใภ้ของเธอ นางเอกจึงตอบตกลงแต่งงานกับพระเอก วันต่อมานางเอกทานอาหารไม่ค่อยได้ พระเอกเลยเข้าครัวทำมะเขือเทศผัดไข่ให้เธอกิน ระหว่างนั้นเพื่อนร่วมชั้นที่ชอบนางเอกได้ติดต่อมา เขาเห็นโมเมนต์ของนางเอกว่าเธออยู่กับผู้ชายคนหนึ่ง เลยโทรมาถาม นางเอกบอกว่าเธอยังไม่อยากเปิดเผย ชายคนนั้นจึงต่อว่านางเอก พระเอกแย่งโทรศัพท์ไปคุยพร้อมตัดสายชายคนนั้น นางเอกกับเขาเลยทะเลาะกัน เขาหึงเธอ นางเอกบอกเธอกับชายคนนั้นเป็นเพื่อนกัน แต่พระเอกก็ไม่ฟัง เขาสั่งให้นางเอกกินข้าวให้หมด ไม่อย่างนั้นเขาจะหักขาคนใช้ในบ้าน พระเอกอยู่ในห้องทำงาน เขาถามลูกน้อง เขาหล่อสู้หนุ่มนักศึกษาไม่ได้เหรอ ลูกน้องบอกว่า พระเอกหน้าตาดีมาก นางเอกตั้งใจมาหาพระเอก แต่เธอดันปวดท้องหนักเหมือนจะแท้ง พระเอกได้ยินเสียง เขารีบตามหมอมาที่บ้าน หมอตรวจดูอาการและบอกว่า นางเอกอ่อนแอมาก พระเอกถามเมื่อไหร่นางเอกจะฟื้น หมอบอกว่าอยู่ที่ตัวนางเอกเอง เหมือนเธอจะมีเรื่องกระทบกระเทือนใจ พระเอกคิดว่าต้องเป็นเพราะเขากับเธอทะเลาะกันแน่นอน พระเอกคุยกับแม่ ครั้งหนึ่งเขาเกือบตาย แม่จึงขึ้นเขาไปขอพรจากพระ แล้วได้ลูกปัดมา เขาอยากลองบ้าง เผื่อว่านางเอกจะฟื้นในเร็ววัน แม่บอกพระเอกว่าไปเถอะ เมื่อพระเอกไปถึง วันนี้หิมะตกหนัก พระเอกคุกเข่า เอาหัวโขกพื้นตรงบันไดทีละขั้น จนขึ้นไปถึงจุดขอพร และคุกเข่าตรงนั้นต่ออีกจนรุ่งเช้า ก่อนจะกลับบ้าน พระเอกนำกำไลมาสวมให้นางเอก ในไม่ช้านางเอกก็ฟื้น พระเอกดีใจมาก นางเอกเห็นตรงหน้าผากของเขาเป็นแผล เธอเป็นห่วงเขา พระเอกกลับบอกว่าไม่เป็นไร พระเอกบอกนางเอก ทะเลาะกันในวันนั้นเป็นความผิดเขาเอง นางเอกพูดกับพระเอก เธอไม่ได้คิดอะไรกับเพื่อนคนนั้นจริงๆ พระเอกถามแล้วนางเอกชอบใคร นางเอกตอบว่า คนที่เธอชอบก็คือเขา พระเอกเลยจุ๊บหน้าผากนางเอกไปหนึ่งที คืนนี้ร่างกายของพระเอกร้อนมาก แต่เพราะนางเอกอ่อนแอเลยตอบสนองเขาไม่ได้ พระเอกต้องเข้าไปอาบน้ำตั้งหลายรอบ จนพวกสาวใช้เอาไปนินทาให้นางเอกได้ยิน นางเอกสงสารพระเอกไม่น้อย วันนี้พระเอกพานางเอกไปเปิดตัว ให้รู้จักกับเพื่อนของเขา ทุกคนใจดีกับนางเอกมาก แต่บางคนก็ปากไม่มีหูรูด สอนเรื่องผิดๆให้นางเอก แต่ดีที่พระเอกปกป้องนางเอกไว้ พระเอกเปิดรับสมัครสาวใช้ส่วนตัวเพื่อมาดูแลนางเอกโดยเฉพาะ ปรากฏว่ามีดาราสาวคนหนึ่งแฝงตัวเข้ามา นางเอกจำได้เธอคนนั้นเข้ามาบีบนวดขาให้นางเอกอย่างไม่เต็มใจ นางเอกจึงบอกเธอว่าไปทำอย่างอื่นเถอะ แต่เธอกลับไปยั่วยวนพระเอกในห้องทำงาน และนางเอกไปเห็นเข้าพอดี นางเอกตกใจจนอาการปวดท้องกำเริบ พระเอกได้ยินเสียง เขารีบออกไปดู เมื่อเห็นว่าเป็นนางเอก พระเอกอุ้มนางเอกไปพักแล้วตามหมอทันที หมอบอกพระเอกว่านางเอกอ่อนแอมาก อย่าทำให้เธอกระทบกระเทือนใจ คุณย่าต่อว่าพระเอก ทำไมถึงรังแกนางเอก คนเป็นแม่ต้องรีบเข้าไปปรามและพาย่าไปพัก พอนางเอกฟื้น พระเอกขอโทษเธอ เขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไรให้เธอไม่สบายใจ นางเอกกลับบอกพระเอก เธอคลอดเมื่อไหร่ เธอจะจากไปทันที พระเอกบอกนางเอก รอให้เธอหายดีก่อน แล้วพวกเรามาคุยกันอีกรอบ พระเอกเดินออกจากห้อง เขาบอกลูกน้อง เตรียมทรัพย์สินไว้ 5,000 ล้าน เขาต้องมั่นใจว่าตลอดชีวิต นางเอกจะไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารและเสื้อผ้า ในเมื่ออยู่ข้างเขาแล้ว เธอไม่มีความสุข เขาก็ไม่อยากรั้งนางเอกไว้ วันต่อมานางเอกออกมาเที่ยวเล่น และได้เจอกับพ่อ พ่อหลอกล่อพานางเอกกลับบ้านด้วยเรื่องคุณย่า นางเอกเป็นห่วงย่ามาก เธอจึงยอมกลับ แต่เมื่อไปถึง เธอพบว่าพวกเขาหลอกเธอ พ่อกับแม่จับนางเอกไปขายให้กับผู้ชายคนหนึ่ง โชคดีที่พระเอกมาช่วยนางเอกได้ทัน เขาสั่งให้ลูกน้องตัดแขนตัดขาชายคนนั้น แล้วส่งไปพม่า พระเอกพานางเอกกลับบ้าน นางเอกขอบคุณเขาที่ช่วยเหลือ และเริ่มพูดถึงเรื่องจากไปอีกครั้ง พระเอกบอกนางเอก เขาจะไม่ให้เธอไปไหนทั้งนั้น นางเอกถามเขา แล้วชิงชิงสาวใช้คนนั้นล่ะ พระเอกบอกว่าเขากับชิงชิงไม่ได้มีความสัมพันธ์กัน แม่ของพระเอกลากตัวชิงชิงมา ชิงชิงจึงยอมสารภาพความจริง เธอเป็นดาราและแอบชอบพระเอกมานาน พอรู้ว่าพระเอกรับสมัครผู้ดูแลนางเอก เธอจึงมาสมัครเพื่อเข้าหาพระเอก แต่พระเอกไม่ชายตาแลเธอสักนิด นางเอกได้ยินก็สบายใจขึ้น พระเอกนางเอกปรับความเข้าใจกันและคืนดีกันอีกครั้ง คนร้ายที่พระเอกจับตัวไว้ก่อนหน้านี้ได้หนีไป ลูกน้องรีบมาแจ้งพระเอก พระเอกเลยสั่งคนคุ้มกันความปลอดภัยของเขากับนางเอก แต่นางเอกดันได้ยิน เธอเป็นห่วงพระเอกมาก ซ้ำลูกน้องอีกคนของพระเอกยังวิ่งมาแจ้งข่าวว่า คุณย่าของนางเอกอาการทรุด นางเอกใจเสีย พระเอกรีบกลับไปปลอบใจนางเอก ช่วงนี้มีคนกำลังหาทางเล่นงานพระเอกอยู่ ทางพระเอกและนางเอกจึงไม่สามารถออกไปนอกบ้านได้ แต่พระเอกเป็นห่วงความรู้สึกของนางเอกมากกว่า เขาเลยตัดสินใจว่าจะพาเธอไปเยี่ยมย่าของเธอ การเดินทางครั้งนี้ แม้จะพาลูกน้องติดตามมา แต่อันตรายก็มีอยู่ดี ที่สุดพระเอกก็ถูกยิงได้รับบาดเจ็บ เพียงแต่ไม่ร้ายแรงเท่าไหร่ พระเอกบอกลูกน้อง คุ้มกันนางเอกกลับบ้าน เป้าหมายของคนร้ายคือเขา เขาจะออกไปเผชิญหน้ากับพวกมัน นางเอกบอกพระเอกว่าอย่าไปนะ แต่ไม่ทันแล้ว พระเอกกระโดดลงจากรถ พระเอกถูกล้อมโดยรถของคนร้าย คนร้ายกลุ่มนี้คือกลุ่มเดียวกันกับที่เคยจับตัวพระเอกไปเมื่อหลายปีก่อน หัวหน้าของพวกมันหยิบปืนขึ้นมาแล้วขู่จะยิงพระเอก ขณะที่นางเอกนั้น เธอหยิบมีดขึ้นมา ขู่คนขับรถว่า ถ้าหากเขาไม่เลี้ยวหัวรถกลับ เธอจะฆ่าตัวตาย ลูกน้องพระเอกวนรถกลับทันที เมื่อไปถึงกลับเห็นว่า พระเอกเป็นฝ่ายถือไพ่เหนือกว่าคนร้าย หัวหน้าของคนร้ายถูกพระเอกใช้เท้ากดไว้กับพื้น เมื่อรถของนางเอกเข้ามาจอด พระเอกก็รีบวิ่งกระโดดขึ้นรถ นางเอกพาพระเอกกลับบ้าน พวกเขาทั้งหมดจึงปลอดภัย หมอบอกนางเอกว่าพระเอกแข็งแรงดีจึงไม่เป็นไรมาก นางเอกขอบคุณลูกน้องของพระเอกที่ช่วยดูแลเธอกับพระเอก และเธอต้องการให้เขาไปสืบเรื่องคุณย่าของเธอ เธอกลัวว่าข่าวคุณย่าของเธอป่วยหนักเป็นเรื่องโกหกเท่านั้น คนร้ายอาจต้องการล่อเธอกับพระเอกออกจากบ้าน ลูกน้องของพระเอกรีบไปทำงานตามสั่ง วันต่อมาพอพระเอกฟื้น เขาก็วอแวนางเอกไม่หยุด เรียกร้องให้เธอทำนู่นทำนี่ให้ รวมถึงช่วยอาบน้ำ เล่นเอาหัวใจของนางเอก เต้นแรงไม่หยุด เสร็จจากนั้นทั้งสองก็มาทานข้าว นางเอกช่วยป้อนข้าวป้อนน้ำให้พระเอก ก่อนที่ลูกน้องของพระเอกจะมารายงาน ตามหาตัวคนร้ายที่พระเอกต้องการตัวได้แล้ว รวมถึงเรื่องที่นางเอกให้เขาไปสืบเรื่องย่าของนางเอก ปรากฏว่าย่านางเอกทรุดหนักจริง นางเอกตกใจทำถ้วยโจ๊กในมือแตก พระเอกบอกให้นางเอกใจเย็นๆ เขาจะพาเธอไปเยี่ยมย่าเดี๋ยวนี้ เมื่อไปถึง นางเอกเห็นหน้าคุณย่า เธอร้องไห้ออกมาด้วยความรู้สึกผิด ที่ช่วงนี้ไม่ได้มาดูแลคุณย่าเลย หมอเจ้าของไข้เดินมาบอกนางเอกว่า มีหมอฝีมือดีคนหนึ่ง ที่อาจรักษาย่านางเอกได้ แต่เขาคนนี้นิสัยแปลก ต่อให้มีเงินก็ไม่แน่ว่าจะเชิญมาได้ ได้ยินว่าคืนนี้หมอคนนี้จะไปที่บาร์แห่งหนึ่ง นางเอกขอบคุณคุณหมอเจ้าของไข้ที่บอกเรื่องนี้กับเธอ ต่อให้เชิญตัวมายากลำบากขนาดไหน เธอก็อยากจะลองดู พระเอกนั้นเขาไม่ได้เข้าไปเยี่ยมย่ากับนางเอก เพราะเขาอยากให้เวลาส่วนตัวกับเธอ ลูกน้องพูดกับพระเอก เพื่อนของพระเอกเป็นหมอไม่ใช่หรอ แถมสายงานก็ยังตรงกับอาการของย่านางเอกพอดี น่าจะเชิญมารักษาได้ พระเอกเลยคิดว่าคืนนี้เขาจะไปหาเพื่อนคนนั้นสักหน่อย เมื่อนางเอกเดินออกมา นางเอกบอกพระเอก คืนนี้เธอมีธุระที่ต้องไปทำ และเธอไม่อยากให้เขาตามเธอไป พระเอกบอกนางเอกว่าได้ คืนนี้นางเอกมาถึงบาร์ พนักงานกลับไม่ยอมให้เธอเข้า บอกเธอว่าต้องมีบัตรสมาชิกก่อน นางเอกไม่มี เธอเลยปลอมตัวเป็นสาวสวยที่ทำงานในที่แห่งนี้ แต่ก็ยังถูกจับได้เหมือนเดิม ชายคนหนึ่งสนใจในตัวนางเอกมาก เขาบอกนางเอกว่า หากเธอยอมนอนกับเขา เขาจะให้บัตรสมาชิกแก่เธอ นางเอกเลยทำเป็นยอมเขา ให้เขาพาเธอเข้าไปในบาร์ก่อน พระเอกนั้นเขาอยู่ที่บาร์แห่งหนึ่งเหมือนกัน และนั่งคุยกับเพื่อนสนิท เพื่อนๆถามพระเอกเกี่ยวกับภรรยา แต่หูของพระเอกได้ยินเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งร้องขอความช่วยเหลือ มันคล้ายกับเสียงของนางเอกมาก เพื่อนบอกพระเอกว่าไม่มีอะไรหรอก สงสัยเหล่าอู่กำลังสนุกกับการต้อสาว นางเอกกำลังพยายามหนีให้พ้นน้ำมือเหล่าอู่ เหล่าอู่พูดกับนางเอก รู้ไหมว่าเพื่อนของเขาเป็นใคร เพื่อนของเขาก็คือพระเอก ซึ่งก็คือเจ้าของบาร์แห่งนี้ นางเอกได้ยินดังนั้น เธอจึงพูดขึ้นมา แล้วรู้ไหมว่าเธอเป็นใคร เด็กในท้องของเธอคือลูกของพระเอก เหล่าอู่หัวเราะออกมาอย่างไม่เชื่อ แล้วลากตัวนางเอกเข้าไปในห้องที่มีพระเอกนั่งอยู่ เห็นแวบเดียวพระเอกก็รู้ได้ทันทีว่าผู้หญิงคนนั้นก็คือนางเอก พระเอกถามนางเอกเล่นสนุกหรือยัง มาทำอะไรที่นี่ พระเอกถอดเสื้อของเขามาคลุมให้นางเอก เหล่าอูเหงื่อตก เขาเข้าใจในทันทีว่าสิ่งที่นางเอกพูดเป็นเรื่องจริง พระเอกให้ลูกน้องของเขาลากตัวเหล่าอูออกไป และแนะนำให้นางเอกรู้จักกับเพื่อนของเขา รวมถึงหมอมิงอูที่นางเอกกำลังตามหาด้วย หมอมิงอูบอกนางเอกอาการของย่านางเอก ค่ารักษาพยาบาลค่อนข้างแพง นางเอกจึงบอกหมอมิงอูว่าเธอขอเอาเรื่องนี้กลับไปปรึกษากับพระเอกก่อน เมื่อกลับถึงบ้าน นางเอกบอกพระเอก เธอขอยืมเงินเขาก่อนได้ไหม พระเอกบอกนางเอก ถ้าหากเธอแต่งงานกับเขา เธอสามารถใช้เงินของเขาได้เลย ดังนั้นในวันต่อมา พระเอกนางเอกจึงไปจดทะเบียนสมรสกัน นางเอกนึกว่าตัวเองฝันไปที่ได้แต่งงานกับพระเอก จากนั้นพระเอกก็พานางเอกมาเคารพป้ายวิญญาณพ่อ ทั้งสองคนสัญญาว่าจะดูแลกันและกันไปตลอดชีวิต พระเอกหยิบแหวนออกมาสวมให้นางเอก และพานางเอกไปเปิดตัวที่บริษัท พนักงานฮือฮาเป็นอย่างมาก เพราะไม่เคยเห็นพระเอกคลั่งรักมาก่อน ต่างจากนางเอกที่อายมาก เขาเล่นเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ให้คนรู้ทั้งตึก พระเอกพานางเอกมานั่งพักในห้องทำงาน ระหว่างนั้นก็มีลูกน้องเอารายงานมาให้เขาดูเป็นระยะ นางเอกเบื่อและผล็อยหลับไป เมื่อเธอตื่นพระเอกก็พากลับบ้าน คุณย่าของนางเอกได้รับการรักษาจากหมอหมิงอู่แล้ว อีกฝ่ายบอกว่าอาการของย่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้องทำการปลูกถ่ายอวัยวะ ทั้งตับและไต พระเอกบอกหมอ ต่อให้ยากแค่ไหน ก็ต้องรักษาคุณย่าของนางเอกให้ได้ นางเอกเครียดมาก พระเอกบอกเธอว่าร้องไห้ออกมาเถอะ เขาจะอยู่เป็นเพื่อนเธอเอง สื่อหลายสื่อเริ่มโพสต์ข่าวเกี่ยวกับภรรยาของพระเอก นางเอกนั่งอ่าน เธอรู้สึกแปลกๆอยู่บ้าง ที่มีคนสนใจในตัวเธอ นางเอกหันไปถามพระเอก เธอเป็นแค่คนธรรมดาทั่วไป หากตัดเรื่องลูกในท้องออกไป ทำไมเขาถึงอยากแต่งงานกับเธอ พระเอกตอบว่า เพราะรัก นางเอกรู้สึกเขินมาก พระเอกแอบติดต่อกับพวกค้าอวัยวะผิดกฎหมาย เพื่อซื้อมาให้ย่าของนางเอก ลูกน้องพระเอกบอกว่า แต่คนพวกนี้มีข้อแม้ หากพระเอกอยากได้อวัยวะ ก็ต้องไปรับด้วยตัวเอง พระเอกบอกว่าได้ ดังนั้นในวันต่อมา พระเอกจึงมาบอกลานางเอก เขาบอกเธอว่า เขาต้องไปทำธุระที่ต่างเมือง นางเอกบอกพระเอกว่าไปเถอะ เธอไม่เป็นไร เธออยู่ได้ พระเอกมาเจอกับหัวหน้าของคนที่ขายอวัยวะ คนคนนี้เป็นหมอมาก่อน และเคยมีความแค้นกับพระเอก เพราะพระเอกเคยแจ้งความเรื่องที่เขาค้าอวัยวะเถื่อน หมอคนนั้นบอกพระเอก หากพระเอกอยากได้อวัยวะ มีข้อแม้เพียงข้อเดียว ให้พระเอกใช้มีดปักอกตัวเองซะ พระเอกยอมทำอย่างว่าง่าย ในที่สุดคุณย่าของนางเอกก็ได้รับการผ่าตัด พระเอกหายตัวไป3 เดือนเต็ม นางเอกเป็นห่วงเขามาก แต่ถามเท่าไหร่ ลูกน้องของพระเอกก็ไม่ยอมบอกว่าพระเอกไปไหน จนเมื่อพระเอกฟื้น ลูกน้องถึงยอมบอก ทุกคนในครอบครัวไปเยี่ยมพระเอกที่โรงพยาบาล นางเอกต่อว่าพระเอกที่หายไปเต็มๆ3 เดือน แต่เพียงไม่นาน นางเอกก็ปวดท้องคลอด เด็ก3 คนคลอดออกมาปลอดภัยดี แต่นางเอกตกเลือด หมอพยายามยื้อชีวิตเธออย่างสุดกำลัง จนนางเอกปลอดภัย หมอเดินมาบอกพระเอกที่รออย่างใจจดใจจ่อว่า นางเอกปลอดภัยแล้ว เพียงแต่ภายในระยะเวลา3 ปี ห้ามนางเอกตั้งครรภ์อีกเด็ดขาด พระเอกบอกว่านางเอกเจ็บปวดขนาดนี้ เขาไม่อยากมีลูกเพิ่มแล้วล่ะ พระเอกตัดสินใจทำหมัน1 เดือนต่อมา พระเอกนางเอกช่วยกันเลี้ยงลูก ชีวิตครอบครัวของพวกเขามีความสุขมาก